สวัสดีค่ะนักเรียน เนื่องจากว่าชั่วโมงที่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าชั่วโมงที่แล้วนะคะครูโบให้นักเรียนทำต่อในข้อที่ 4 ข้อที่ 5 และข้อที่ 6 นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ ข้อที่ 4 เขาใช้คำว่าขาดทุน ขาดทุนเราต้องใช้วิธีลบถูกไหมลูก ขาดทุนใช้วิธีลบ ตัวนี้ก็จะได้ว่าหมายถึงซื้อมา 100 บาท ขายขาดทุน 20 บาท เพราะฉะนั้นก็คือ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลอกมาเลย ลอก ให้นักเรียนเขียนเอาเองเลยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันคุณครูขอเฉลยเลยนะคะ ก็คือ 100ขาดทุน ขาดทุน 100 ลบ 20 เท่ากับตัวนี้ขายไป 80 บาทนะคะ แต่ถ้านักเรียนทำส่งครูโบนักเรียนอย่าเขียนเฉพาะคำตอบเหมือนครูโบนะ ให้นักเรียนเขียนว่าซื้อมา 100 บาท ขายขาดทุน 20 บาท หรือขายไป 100 ลบ 20 เท่ากับ 80 บาทนะคะ เขียนเต็มๆนะคะ นักเรียน อันนี้คุณครูเฉลยให้เฉยๆนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 กำไร 25% แสดงว่าซื้อมา 100 บาท ขายได้กำไร 25 บาท หรือขายไปในราคา 125 บาทนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ ขาดทุน 15% หมายถึงซื้อมา 100 บาท ขายขาดทุน 15 บาท หรือขายไปในราคา 100 ลบ 15 นั่นก็คือ 85 บาทนะคะ โอเค ใครถูกก็ขีดถูกเลยนะคะ ทีนี้มาดูที่ต่อไปจะเป็นเรื่องของการแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหานะคะ เรื่องของกำไรขาดทุนนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ร้านค้าซื้อโทรศัพท์เคลื่อนที่ราคา 5,000 บาท ขายไปได้กำไร 30% ร้านค้าขายโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้กำไรเท่าไหร่นะคะ ได้กำไรเท่าไหร่ เขาถามว่าได้กำไรเท่าไหร่นะคะ ทีนี้บรรทัดที่ 1 นะคะ นักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่ากำไร นักเรียนจะต้องเอาตัวที่ติดเปอร์เซ็นต์หรือติดคำว่าร้อยละ ไม่ว่าจะเป็นคำว่ากำไรหรือขาดทุนนะคะ ให้นำมาแปลงเป็น นำมาแปลงเหมือนเนี่ยนำมาหาความหมายก่อนนะลูก เหมือนที่เราทำชั่วโมงที่แล้วนะคะ คนนี้ก็จะได้ว่ากำไร 30% หมายถึง กำไร 30% หมายถึง ซื้อมา 100 บาท ขายได้กำไร 30 บาท ทีนี้เขาบอกว่าซื้อมา ราคาจริงแล้วนะตัวนี้บรรทัดที่ 3 คือราคาจริงนะคะ ราคาจริงในโจทย์เลยซื้อมา 5,000 บาท ตัวนี้ก็คือซื้อมา 5,000 บาท ขายได้กำไร ขายได้กำไรก็คือ 5,000 นะคะ ทุนคูณกับตัวกำไรนะคะ กำไรก็คือ 30% นั่นก็คือ 30 ส่วนด้วย 100 นะคะ 30 ส่วนด้วย 100 นะคะ นักเรียนก็ตัดทอนเลยปึ๊บปึ๊บ 0 2 ตัวตัด 0 2 ตัว ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 50 คูณอยู่กับ 30 นะคะ ก็คือ 1,500 บาท โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก็ตอบเลยนะคะ ตอบร้านค้าขายโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้กำไร 1,500 บาท โอเคนะคะ แค่นี้นะคะง่ายๆไม่ยากนะคะ มาดูตัวขาดทุนบ้างทีนี้ตัวขาดทุนนะคะ ตัวขาดทุนนะคะ นรจักรนะคะซื้อรถจักรยานยนต์ข้อที่2นะลูกหน้า49นะคะนรจักรซื้อรถจักรยานยนต์ราคา 1,200 บาทขายให้เพื่อนไปขาดทุน 20% นรจักรขายรถจักรยานยนต์ขาดทุนเท่าไหร่อันนี้คือคำว่าขาดทุนนะคะดูดีๆว่าเขาถามอะไร บรรทัดที่1นะคะเราต้องเอาตัวที่ติดเปอร์เซ็นต์หรือว่าร้อยละมาหาความหมายก่อนตัวนี้ก็ได้คำว่าขาดทุน 20% หมายความว่าหมายความว่าซื้อมา 100 บาท ขาดทุน 20 บาท บรรทัดที่3ต้องเป็นความจริงที่อิงจากโจทย์นั่นก็คือซื้อมาเท่าไหร่ลูกซื้อมา 1,200 บาท ขาดทุนเท่าไหร่เขาถามขาดทุนเท่าไหร่ก็คือเอาตัวทุนนะคะคูณกับตัวร้อยละหรือว่าเปอร์เซ็นต์นะคะนั่นก็คือ 20% ก็คือ 20 ส่วนด้วย 100 นะคะ 20 ส่วนด้วย 100 0 ตัด 0 2 ตัวข้างบนจะเหลือแค่ 20 คูณกับ 12 นะคะก็จะเท่ากับ 240 บาท ตัวนี้ก็จะเหลือเท่ากับ240 บาท หนูก็ตอบเลยนะคะตอบตอบ ก็คือ นรจักร ขาย รถจักรยาน ขาดทุน240 บาท แค่นี้นะคะไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากนะคะ อ่ะทีนี้นะคะครูพาทำแล้ว2ข้อเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำเองนะคะเดี๋ยวเอาเป็นกำไร1ข้อนะคะ เป็นกำไร1ข้อแล้วก็ขาดทุน1ข้อนะคะ อ่ะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่50นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่50ก็คือข้อที่4และข้อที่5นะคะแสดงวิธีทำนะคะ ข้อที่4ตัวนี้จะเป็นเรื่องของกำไรส่วนข้อที่5จะเป็นเรื่องของการ ขาดทุนนะคะทำเหมือนตัวอย่างที่ครูโบพาทำนะคะ อ่ะไม่ยากนะคะ โอเคนะคะข้อ4กับข้อที่5นะคะหน้า50นะคะทำเสร็จแล้วนะคะส่งงานใต้โพสต์เหมือนเดิมนะคะคอมเมนต์ชื่อตัวเองให้เรียบร้อยนะคะอย่าไปบันทึกเอาผลงานของเพื่อนมาส่งนะคะ เพราะว่าถ้าครูโบเจอครูโบจะไม่บอกแล้วนะครูโบจะหักคะแนนเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับชั่วโมงนี้เดี๋ยวพอแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ